ทรัมป์จะปลดโจโรมพาเวลได้จริงหรือไม่นะครับศาลสูงสุดสหรัฐเพิ่งมีคำวินิจฉัยเด็ดขาดนะที่อาจเปลี่ยนเกมการเงินโลกนะครับและในเวลาเดียวกัน Bitcoin ก็พุ่งทะลุ 110,000 เหรียญดอลลาร์ไปแล้วนะพร้อมข่าวลับๆจากทำเนียบขาวด้วยนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและ macroeconomic ครับคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับศาลฎีกาสหรัฐอเมริกามีคำตัดสินในคดีที่ทุกคนจับตาอยู่นะเป็นประเด็นอยู่ก็คือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีอำนาจ ปลดประธานเฟดอย่างโจโรมพาเวลได้จริงหรือนะครับศาลตัดสินว่าแม้ทรัมป์จะสามารถ ปลดนะสมาชิกบอร์ดนะครับจากองค์กรอื่นๆอย่าง NLRD นะครับได้นะแต่เฟดเป็นองค์กรพิเศษนะครับมีโครงสร้างกึ่งเอกชนที่ไม่เหมือนใครนะครับและที่สำคัญคือกฎหมาย Federal Reserve Act ปี 1913 กำหนดไว้นะว่าประธานเฟดสามารถถูกปลดได้เฉพาะกรณีมีเหตุอันควรเท่านั้นนะไม่ใช่ตามอำเภอใจของประธานาธิบดีนะครับสิ่งนี้สะท้อนถึงความตั้งใจของผู้ก่อตั้งระบบการเงินอเมริกันนะครับที่ ต้องการให้เฟดนั้นเนี่ยเป็นกลางจากการเมืองนะครับและข่าวนี้กระตุ้นความมั่นใจนะครับของตลาดขึ้นมาทันทีนะครับ ว่าการเมืองจะไม่ทำลาย ความเป็นอิสระของธนาคารกลางนะครับ พูดถึงเรื่องนี้แล้วนั้นเนี่ยก็ทำให้นึกถึงประเด็นใหญ่นะครับที่กำลังอีกประเด็นหนึ่งนะที่กำลังเขย่าโลกการเงินในตอนนี้ด้วยนะครับ และในส่วนของตัว Bitcoin เองนะก็ วิ่งนะครับไป ทะลุนะครับ เส้นแนวต้านนะที่ 100,000 ได้แล้วนะครับ Bitcoin ก็ยังพุ่งแรงไม่หยุดนะตอนนี้ตอนที่ผมนั่งคลิปอยู่นี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก110,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับและนี่ไม่ใช่ฟองสบู่รอบใหม่นะแต่คือการผลักดันจาก สถาบันการเงินขนาดใหญ่นะครับและกองทุน ETF นะที่แห่นะกันเข้ามาซื้อ Bitcoin นะแท่งสีส้มตรงนี้เนี่ยเป็นบวกมาตั้งแต่ช่วงวันที่5นะช่วงประมาณวันที่14นะเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยฝั่งรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะว่าหนุนคริปโตเต็มตัวนะครับล่าสุดก็ประกาศตั้งสำรอง Bitcoin ของประเทศนะครับ Strategic Bitcoin Reserve โดยเอาเหรียญที่ยึดจากคดีต่างๆมาเก็บไว้เป็นสินทรัพย์ของรัฐนะครับทำให้ตลาดตีความว่าสหรัฐกำลังใช้ Bitcoin เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ทางการเงินนะครับไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไรอีกต่อไปนะครับ แต่ก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะล่าสุดข้อมูลจาก บล็อกเชนแสดงให้เห็นว่ามีการโอนก้อนใหญ่เหมือนกันนะครับตัว Bitcoin มูลค่า 76,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ จาก address ของวานนะไปยังกระดาน ซื้อใหญ่ๆนะครับหลายแห่งนะที่ ซึ่งแปลว่ารายใหญ่ก็ กำลัง เข้าสะสมนะไม่ใช่เทขายอย่างที่หลายๆคนกลัวนะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้บรรยากาศ Bitcoin คึกคักนะก็คือวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นเนี่ยตรงกับวัน Bitcoin Pizza Day นะครับครบรอบ 15 ปีของการใช้ Bitcoin ซื้อพิซซ่าครั้งแรกในโลก นะครับเหมือนเป็นสัญญาณว่า Bitcoin เดินทางจากของเล่นนะครับ สู่สินทรัพย์ระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะสิ่งที่หลายคนยังไม่รู้นั่นเนี่ยก็คือ การที่ทรัมป์หนุนคริปโตเนี่ยอาจไม่ใช่เพราะเห็นด้วยกับ decentralized นะครับแต่ต้องการอาวุธสู้กับจีนนะและเปลี่ยนบทบาทของดอลลาร์ในระบบการเงินโลก นะครับ อย่างลึกนะครับและไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้เอามาแชร์ข้อมูลเอามาแชร์เพื่อนๆฟังเร็วๆนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยนะ สำหรับตัว Bitcoin เองนะครับตอนนี้เนี่ยแนวถัดไปนะครับจริงๆมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก แสน ประมาณสัก106,000นะจริงๆ Bitcoin ก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ดังนั้นเนี่ยต้องมาดู pattern ตรงนี้นะก็จะสังเกตว่า Bitcoin ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin ก็ไปชนนะครับที่ แนว ต้านตรงนี้นะครับ2ครั้งนะครับดังนั้น ถัดไปเนี่ยก็คงจะดูนะที่ประมาณช่วงนี้เลยนะที่ประมาณสัก117,000นะถ้า Bitcoin สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ Bitcoin เองก็มาสร้างนะ Price Reaction หรือว่าแนว รับแนวต้าน ตรงนี้ด้วยนะประมาณสัก103,000นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวเด็ดในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ